ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ตำรวจ แอบมองโจร โจรทำอะไร โจรจะไปไหน ตามตามทำเหมือนโจรหน่อย ทำอาชีพโจรให้มันดีๆนะครับ เสียชื่อของโจรหมดเลยครับ โอเคครับโจรเจอกันกับตำรวจ ตำรวจมองพยาบาล เตะต้นไม้ทันที ต้นไม้เอียงซ้าย ต้นไม้เอียงขวา ต้นไม้เอียงซ้าย ล้มทับพยาบาลตาย แต่ทันใดนั้นพยาบาลยังไม่ทันตาย ตำรวจยิงกันกับโจร โจรยิงกับตำรวจ แต่ไม่มีใครตาย เพราะว่าปืนไม่มีลูก พยาบาลคิดได้ ไปบอกกับตำรวจ ตำรวจเอ๋ย พี่ตำรวจ หยุดยิงโจรนะ ต่อจากนี้ไปเราจะปรองดองกัน ตำรวจกับโจร ไปยืนจับมือใต้ต้นไม้ ลงมติ เราจะปรองดองกันพยาบาลไปหาตำรวจ พี่ตำรวจจ๋า ตำรวจจ๋า ไปบวชเถอะนะคะ อ่ะ ตำรวจวิ่งเข้าไปหาโจรทันที ตำรวจกับโจร ไปถึง ไปถึงใต้ต้นไม้ หนูสู้ทางให้มันท่าเลยนะครับ ท่าโอ้นะครับไปเจอกันใต้ต้นไม้พยาบาลตำรวจโจร ใต้ต้นไม้ พยาบาลตำรวจโจร นั่งใต้ต้นไม้ สุดท้าย พยาบาลตำรวจโจรต้นไม้นั่งสมาธิ โอเคนะครับผมเดี๋ยวต่อไปนะครับโอ้โจรเหนื่อยไหม โจร อ๋อ นี่นี่โจรอยู่ไม่ครบทีมนะครับโจรอยู่ไม่ครบทีมถ้าครบทีมจะน่ากลัวกว่านี้อีกนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับอ่าพี่จะได้ให้น้องๆนะครับได้ระดมความคิดกันนิดนึงนิดเดียวครับเดี๋ยวให้พี่ๆนะครับได้เอา flip chart มานะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวพี่จะแบ่งกลุ่มนะครับเป็นสี่กลุ่มนะครับน้องผู้ชายนับหนึ่งถึงสี่น้องผู้หญิง